เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี เก้าสิบ มิลลิเมตร คือเวอร์ชันอัปเกรดของรถถังเบา เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ซึ่งเป็นรถถังอเมริกันยุคสงครามเย็น ที่ถูกไต้หวันนำมาพัฒนาใหม่ให้ทันสมัยขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถในการรบ ท่ามกลางภัยคุกคามจากจีนแผ่นดินใหญ่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ดั้งเดิมถูกสร้างขึ้นในสหรัฐอเมริกาช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อใช้แทน เอ็ม ยี่สิบสี่ Chaffee มีจุดเด่นคือความเร็วสูงและใช้งานง่าย แต่มีเกราะบางเหมาะกับการรบแบบลอบโจมตีหรือสนับสนุนทหารราบ ไต้หวันได้รับรถถังรุ่นนี้จากสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น และกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไต้หวันอยู่หลายสิบปี ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไต้หวันตัดสินใจยกระดับ เอ็ม สี่สิบเอ็ด ให้ทันสมัยสู่รุ่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี โดยมีการปรับปรุงสำคัญดังนี้ เปลี่ยนปืนหลักจากขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เป็นปืน เก้าสิบ มิลลิเมตร ที่มีอานุภาพทำลายสูงขึ้น ติดตั้งระบบควบคุมการยิงใหม่ พร้อมคอมพิวเตอร์และกล้องเล็งแบบอินฟราเรด เปลี่ยนเครื่องยนต์ เป็นดีเซลแบบใหม่ เพิ่มความประหยัดและแรงม้า เพิ่มเกราะเสริม เพื่อป้องกันแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะดีขึ้น ติดอุปกรณ์รบกลางคืนเช่น กล้องอินฟราเรดสำหรับพลขับและพลยิง แม้จะเป็นรถถังเบา แต่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี ก็ถูกใช้ในการลาดตระเวน ต่อต้านยานเกราะเบา และป้องกันชายฝั่ง ด้วยความคล่องตัวสูงจึงเหมาะกับภูมิประเทศแบบภูเขาและเกาะของไต้หวัน ยังมีบทบาทอื่นคือฝึกกำลังพลก่อนใช้รถถังหลักที่รุ่นใหญ่กว่า แม้จะผ่านการอัปเกรด แต่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี ก็เริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับรถถังยุคใหม่ ไต้หวันเริ่มปลดประจำการบางส่วนและทยอยแทนที่ด้วยรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส และ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ที อาร์ แบรม ที่ทันสมัยกว่า อย่างไรก็ตาม เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธวิถี เร็วแรงแม่นยำ ของกองทัพบกไต้หวันในยุคหนึ่ง เอ็ม สี่สิบเอ็ด ดี เก้าสิบ มิลลิเมตร คือผลลัพธ์ของความพยายามยืดอายุรถถังเก่าให้พร้อมรบในยุคใหม่ ด้วยการอัปเกรดปืน กล้อง เครื่องยนต์และระบบควบคุม แม้จะถึงจุดสิ้นสุดของอายุงานแล้ว แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญของยุทธวิธี และเทคโนโลยีทางทหารสำหรับชาติที่ต้องพึ่งพาตนเองครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ